สวัสดีครับ revo 4ประตูครับ อัพช่วงล่างเสร็จสับเรียบร้อยครับลำนี้ก็มาจากลาดบัวหลวงครับ จัดเป็นยก 2 นิ้วครับ ยาง 265 756 ครับ หล่อๆเทพๆกันไปเลยครับ ก็ลำนี้ก็ มอบหมายมาให้โดยของ พี่นายของเรานะครับ ในดีเซลครับ ในวงการ รถแรงแต่งปั๊มนี่ก็ ขั้นเทพครับ ลาดบัวหลวงนี่ก็ลอง search กันดูนะครับ ช่างใน ปั๊มดีเซลครับ แรงขั้นเทพครับ
ไม่รู้จะแรงเปล่า
<laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ
จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
จะถูกจะแพงนี่แดงไว้ก่อนครับนะครับ นี่ครับ
จะร้อน
ของคุณพี่ ลาดบัวหลวงครับ ช่างในครับ ช่างในแรงตามสั่งครับ
น่าจะพบลงไปในชมรมผมลำบาก
เป็น revo 4ประตูครับ ยก 2 นิ้วนะครับ จัดเป็นยาง BF 265 756 ครับ เข้ากันเลยทีเดียวครับ กลมกล่อมครับ รอขั้นเทพครับ เป็นเจ้า revo 4ประตูครับ ตัวแรงครับ ป้ายแดงๆกันเลยครับ ลำนี้ก็ ช่างในดีเซลครับ ลาดบัวหลวงนี่พบเจอกันได้เลยครับ ยก 2 นิ้วจัดยาง 265 756 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK ของเรานะครับ 0863355209 ครับ ลิงก์กลางสอบถามกันดูครับ อยากหล่ออยากเท่ครับ แล้วก็ขับเหนียวหนึบโดย โช้คโปรเพนเดอร์ฮะ หนึบหนึบแน่นแน่นครับ จัดกับยาง 26575 นี่มามันเข้ากันเหลือหลายฮะ ลำนี้ก็ ของ ช่างในดีเซลครับ แรงขั้นเทพครับ
สุดยอดครับ
นี่ครับ เสียงจริงตัวจริงครับนี่
มาตามเสียงตามสายครับ สุดยอดครับ
น่ พี่นายของเราครับลาดบัวหลวงครับ เจอกันแน่ครับ
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนตามคำแนะนำครับผม
โอ้โหขอบคุณมากๆพี่
ครับผม
ของพี่นี่คือทำสไตล์ปั๊มดีเซลใช่ไหมพี่
ครับผม
นี่ครับ
ซ่อมรถเกี่ยวข้าว
ซ่อมรถเกี่ยวข้าวหรือจะเป็น
เครื่องดีเซลทั่วไป
แต่งปั๊มแรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
พอไปได้
<laughs> ได้เจอกันที่ลาดบัวหลวงแน่นอนครับลอง
ครับผม
search ดูนะครับ ช่างใน
ดีเซล
ดีเซลนะครับ
แรงขั้นเทพ
แรงขั้นเทพครับแหมนี่ครับฉายานี้ก็
ฉายา
ไม่ได้มาโดยที่ไปซื้อขนมกินนะครับ ของจริงต้องทดสอบครับ ลาดบัวหลวงได้เจอกันแน่ครับสำหรับพี่ในดีเซลแรงขั้นเทพครับ
สวยหล่อกว่าเก่าเยอะเลย
ได้เจอกันแน่ครับ revo ครับนี่ฮะ4 ประตูครับรอปลาล่ำปลาเหลือฮะ นี่ครับของคุณ พี่นายของเรานะครับ ในดีเซล แรงขั้นเทพลาดบัวหลวงครับได้เจอกันแน่ครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK 4x4 ของเราครับ 0863355209 ครับ ลิงกลางสอบถามกันดูนะครับ ก็ ทิ้งท้ายนี้ก็พี่นายฝากอะไรกับเพื่อนๆมาไหมครับ
ก็อยากสวยอยากหล่อต้องมาที่นี่ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
สุดยอด ถูกดีด้วย
<laughs> ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแม่
ตรงนี้แหละที่มาถูกและดี
ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับครับ